การพิจารณาญัตติขออภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลที่ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนเดียววานนี้ที่ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรได้อภิปรายนำเสนอญัตติโดยเห็นว่าไม่อาจไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรให้บริหารราชการแผ่นดินในฐานะนายกรัฐมนตรีได้โดยภาพรวมช่วงค่ำวานนี้สสฝ่ายค้านและรัฐบาลได้สลับสับเปลี่ยนการอภิปรายต่อเนื่องทั้งเรื่องปัญหาฝุ่น PM 2.5 ค่าไฟแพงราคาสินค้าเกษตรตกต่ำและนโยบายด้านการต่างประเทศโดยเฉพาะการส่งกลับชาวอุยกูร์ไปยังประเทศจีนโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีชี้แจงข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านที่ระบุว่า รัฐบาลไม่ให้ความสำคัญหรือผลักดันความร่วมมือกับประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียนแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ว่าเป็นคนแรกที่มองว่าปัญหาฝุ่น PM 2.5 เป็นวาระแห่งอาเซียนซึ่งได้มีการประสานและได้รับการติดต่อจากประเทศเพื่อนบ้านว่าจะแก้ไขปัญหาฝุ่นร่วมกันปัจจุบันค่าฝุ่นลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาเนื่องจากได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนย้ำรัฐบาลมาถูกทางและจะดำเนินการต่อไป
สิ่งที่สมาชิกได้พูดนะคะว่าดิฉันสั่งการก็ได้แต่สั่งไม่มีคนทำดิฉันแทบไม่ต้องสั่งการเลยค่ะพอพูดคำเดียวปุ๊บข้าราชการทุกๆท่านนะคะอยากทำเรื่องนี้เป็นอย่างมากทุกๆคนก็อยากทำเพื่อประเทศเช่นกันที่ผ่านมานะคะฝุ่นลดลงอย่างมากด้วยมาตรการต่างๆที่รัฐบาลทำประชาชนให้ความร่วมมือรัฐบาลมาถูกทางแล้วค่ะแล้วเราก็คงทำดำเนินการแบบนี้ต่อไปรัฐบาลก็จะใช้ทุกสรรพกำลังนะคะเพื่อที่จะทำให้ประเทศของเรามีอากาศที่ดีขึ้นคืนอากาศบริสุทธิ์ให้คนไทยเร็วๆนะคะเราก็ทำเต็มที่ทุกทางที่เราทำได้ค่ะ
สำหรับประเด็นค่าไฟฟ้าแพงนายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่เคยอนุมัติซื้อไฟฟ้าหรือเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญาค่าไฟฟ้าต่างๆและไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนตามที่กล่าวหา ส่วนกรณีที่นายกัณวีร์สืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีไม่มีคุณสมบัติขาดภาวะผู้นำกรณีการส่งชาวอุยกูร์กลับประเทศจีนโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้แจงว่าปัญหาชาวอุยกูร์เป็นปัญหาที่ตกค้างมานานมากและเป็นเรื่องที่ต้องจัดการเนื่องจากไทยมีพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช 2565 ดังนั้นมีทางเลือก 3 ทางคือการขังต่อไปซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สมควรหนทางที่ 2 คือการส่งตัวไปยังประเทศที่ 3 แต่เหตุใดจึงไม่มีใครขอชาวอุยกูร์กลับไปแม้แต่องค์การระหว่างประเทศก็ตาม และทางสุดท้ายคือการส่งตัวกลับให้ประเทศจีนพร้อมยืนยันว่าชาวอุยกูร์ 40 คนสมัครใจกลับจริงและพร้อมให้ดูหลักฐานได้
ท่านบอกว่าเขาไม่ใช่ชาวจีน มีบางคนที่ท่านมีหลักฐาน ว่าเขาเป็นชาวตุรกี ผมมีหลักฐานทั้งหมดว่า 40 คนเป็นคนจีน ท่านบอกว่า 40 คนเนี้ยเป็นคนที่ถือสัญชาติตุรกี อันนี้ก็โกหก ท่านบอกว่าท่านไม่สบายใจ ถูกเขาบังคับเล่นละครชุดใหม่ ว่าเขาพวกนี้เขาต้องการบังคับลาออก โดยกระทั่งหยิบเอาจดหมายที่ปลอมมาขึ้นพูด ผมมีหลักฐานแน่นอนว่า 40 คนนี้สมัครใจ ท่านอยากเจออยากทราบไม่มีปัญหา
จากนั้นสสฝ่ายค้านและรัฐบาลสลับขึ้นกันชี้แจงหลายประเด็น กรณีเหมืองทองอัครา การค้ามนุษย์ ความมั่นคงชายแดนใต้และคดีตากใบ ก่อนที่นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน รองประธานสภาราษฎรคนที่1ทำหน้าที่ประธานการประชุม สั่งพักการประชุมเวลา 2:20 น.และกลับมาประชุมอีกครั้งเวลา 8 นาฬิกา ปฏิพล สถพรหมมา รายงาน